สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวันที่หนึ่งเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ในวิชาที่หนึ่งเรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องท้องฟ้าในเวลากลางวัน และก็ท้องฟ้าในเวลากลางคืนนะคะ โดยวันนี้ Kruae จะมีคลิปวิดีโอสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันด้วย เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยค่ะ
ครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วน้องๆเรียนเรื่องคุณหนูรู้จักท้องฟ้าไปแล้ว น้องๆก็คงรู้แล้วว่าท้องฟ้ามีอะไรบ้าง มีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว และก็เมฆใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะเห็นพวกเขาเหล่านี้บนท้องฟ้าตอนไหนกันบ้างนะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับ ก่อนอื่นนั้นน้องๆต้องรู้ว่าท้องฟ้าในเวลากลางวันและท้องฟ้าในเวลากลางคืนต่างกันอย่างไร ต่างกันตรงนี้ครับ น้องๆจะเห็นท้องฟ้าเวลากลางวันเป็นสีฟ้า และเห็นท้องฟ้าเวลากลางคืนเป็นสีดำ ส่วนน้องๆจะเห็นอะไรบนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนบ้างนั้น น้องๆลองดูภาพของท้องฟ้าเหล่านี้นะครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เอาล่ะครับ เรามาทำกิจกรรมแสนสนุกกันดีกว่าครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ท้องฟ้าของฉัน พี่จะให้น้องๆช่วยคลิกเลือกดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว และก้อนเมฆ ไปวางที่ท้องฟ้าเวลากลางวัน หรือท้องฟ้าเวลากลางคืนให้ถูกต้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ทำกันได้ไหมครับน้องๆ ในเวลากลางวันเราจะเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า มีดวงอาทิตย์คอยให้แสงสว่าง และมีก้อนเมฆมากมายลอยอยู่ แต่เวลากลางคืนจะมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำ มองไม่เห็นดวงอาทิตย์กับก้อนเมฆ แต่เห็นดวงจันทร์ แล้วก็มองเห็นอะไรอีกครับ ใช่แล้วครับ จะมองเห็นดวงดาวนั่นเอง เรามาฟังพลอยคุยกับพ่อเรื่องท้องฟ้ากันดีกว่าครับ พลอยรู้ไหมลูกว่าพ่อชอบมองท้องฟ้าตอนกลางคืนมากที่สุดเลยนะ
ทำไมเหรอคะคุณพ่อ
ก็เพราะว่าพ่อชอบดูดาวไงล่ะคะลูก กลางคืนแถวบ้านเรามองเห็นดาวได้ชัดแล้วก็เยอะมากด้วย
แล้วทำไมดาวถึงออกมาเฉพาะตอนกลางคืนล่ะคะคุณพ่อ
ดาวไม่ได้ออกมาเฉพาะตอนกลางคืนหรอกนะลูก ดาวมีอยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลา
อ้าว แล้วทำไมตอนกลางวันลอยมองไม่เห็นดาวสักดวงล่ะคะ
น้องๆสงสัยเหมือนพลอยกันหรือเปล่าครับ ถ้าสงสัยเราไปดูการทดลองกันดีกว่าครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
การทดลองนี้มีชื่อว่า แสงของไฟฉายหายไปไหน อุปกรณ์การทดลองมีอย่างเดียวก็คือ ไฟฉายพร้อมถ่านนั่นเองครับ สำหรับการทดลองนี้ พี่จะทำการทดลองในห้องแล้วปิดไฟให้มืด เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สังเกตเห็นแสงเป็นดวงๆจากไฟฉายไหมเอ่ย คลิกเพื่อบันทึกผลเลยครับ เรามาทำการทดลองกันต่อเลยนะครับ ต่อมาให้น้องๆลองเปิดไฟในห้องกันบ้างดีกว่าครับ คลิกที่ปุ่มเปิด เพื่อเปิดไฟในห้องนี้แล้วสังเกตผลครับ ผลเป็นอย่างไรบ้างครับ น้องๆยังเห็นแสงไฟเป็นดวงๆจากไฟฉายกันไหมเอ่ย คลิกเพื่อบันทึกผลอีกครั้งครับ ถ้ามองไม่เห็นแล้ว น้องๆคิดว่าเพราะเหตุใดเราจึงไม่เห็นแสงไฟจากไฟฉายเมื่อเปิดไฟครับ ลองตอบกันดูนะครับ จากการทดลองนี้เราสามารถสรุปได้ว่าเมื่อปิดไฟในห้องเราจะมองเห็นแสงสว่างจากไฟฉายเป็นดวงๆแต่ถ้าเราเปิดไฟในห้องจะพบว่าแสงจากไฟฉายหายไป นั่นเป็นเพราะว่าแสงจากไฟในห้องสว่างกว่านั่นเองครับ หลังจากทำการทดลองแสงของไฟฉายหายไปไหน และน้องๆก็คงจะรู้คำตอบกันแล้วนะครับว่าทำไมตอนกลางวันเราจึงไม่เห็นดวงดาว ก็เพราะว่าตอนกลางวันแสงของดวงอาทิตย์จะสว่างกว่าแสงของดวงดาว จึงทำให้เรามองไม่เห็นแสงของดวงดาวบนท้องฟ้ายังไงล่ะครับ เราไปฟังพลอยคุยกับพ่อต่อเลยดีกว่าครับ
คุณพ่อคะ เมฆบนท้องฟ้าวันนี้สวยจัง
จริงด้วยสิลูก มีหลายก้อนด้วยนะ
เอ๊ะ แล้วทำไมตอนกลางคืนพลอยไม่เคยเห็นก้อนเมฆเลยล่ะคะ
น้องๆครับ พลอยสงสัยอีกแล้วครับ น้องๆสงสัยเหมือนพลอยไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมเพื่อไขข้อสงสัยกันดีกว่า ว่าตอนกลางคืนก้อนเมฆหายไปไหน
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่าตอนกลางคืนก้อนเมฆหายไปไหน ให้น้องๆคลิกลากก้อนเมฆไปวางที่ท้องฟ้าตอนกลางวันและท้องฟ้าตอนกลางคืนเพื่อดูความแตกต่างครับ
Iron and steel will bend and Build it up with wood and clay, wood and clay, wood and clay. Build it up with wood and clay,
จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ น้องๆจะเห็นได้ว่าก้อนเมฆจะอยู่บนท้องฟ้าทั้งตอนกลางวันและกลางคืนครับ แต่เรามองเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าในเวลากลางวันได้ชัดเจนกว่าก้อนเมฆที่ลอยอยู่ในเวลากลางคืน เพราะตอนกลางคืนจะมืด เราจึงมองเห็นก้อนเมฆเป็นสีเทาๆบางๆเท่านั้นเอง น้องๆต้องสังเกตดีๆนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าการที่เรามองเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนได้ไม่ชัดเจนก็เหมือนกับการที่เรามักจะไม่ค่อยเห็นเครื่องบินในเวลากลางคืน ทั้งที่จริงๆแล้วเครื่องบินจะบินทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในเวลากลางคืนโลกของเราไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นเครื่องบินที่บินในเวลากลางคืนได้ไม่ชัดเจน จึงมองเห็นเพียงแค่แสงไฟเล็กๆจากเครื่องบินเท่านั้นครับ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าโลกของเราไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เราก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยเหรอคะ แล้วโลกของเราก็จะมีแต่กลางคืนใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วลูก ถ้าไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ไม่มีเวลากลางวัน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกก็จะตาย เช่นคนและสัตว์ จะหนาวตาย เพราะขาดแสงจากดวงอาทิตย์ที่คอยให้ความอบอุ่นแก่โลก และพืชก็จะขาดอาหารตาย เพราะพืชต้องใช้แสงจากดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันเพื่อสร้างอาหาร หรือที่เรียกว่าสังเคราะห์ด้วยแสงไงลูก
แล้วทำไมคนเราต้องนอนตอนกลางคืน แล้วตื่นตอนกลางวันด้วยล่ะคะ
อืม นั่นก็เพราะว่าตอนกลางคืนไม่มีแสงสว่างรบกวน เราเลยเอาเวลากลางคืนมานอนหลับพักผ่อน แล้วอีกอย่างตอนกลางคืนจะมืด ไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรได้สะดวก เท่าเวลากลางวันที่มีแสงสว่างมาก และสามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจนยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ พลอยเข้าใจแล้วค่ะ
เก่งมากลูก เอารีบไปโรงเรียนได้แล้ว เดี๋ยวสายนะลูก
ค่ะพ่อ
Build it up with wood and clay, wood and clay, wood and
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่ามีสัตว์บางชนิดออกหากินในเวลากลางคืนอย่างเช่น นกฮูก ค้างคาว ชะมด และอีเห็นเป็นต้น น้องๆเก่งกันทุกคนเลยนะครับวันนี้น้องๆสนุกไหมครับคาบหน้าพี่รับรองว่าจะมีเรื่องที่สนุกไม่แพ้เรื่องนี้แน่นอนครับ สำหรับตอนนี้พี่คงต้องไปแล้วนะครับคืนนี้น้องๆทุกคนทำการบ้านให้เสร็จแล้วรีบเข้านอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะเขียนวันที่ขีดเส้นใต้เขียนชื่อวิชาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae มีงานให้เด็กๆได้ทำในสมุดเล่มนี้นะคะให้เด็กๆตอบคำถามและวาดภาพประกอบตามคำสั่งนะคะอ่าจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วจบเป็นที่เรียบร้อยนะคะเด็กๆก็ได้รับความรู้กันแล้วนะคะว่าท้องฟ้าในเวลากลางวันและท้องฟ้าในกลางเวลากลางคืนนั้น เป็นยังไงบ้างนะคะและมีวัตถุอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถตอบคำถามครูได้นะคะโดย Kruae จะมีคำถามให้ทั้งหมดสองข้อด้วยกันนะคะ อ่าเรามาตอบคำถามกันเลยค่ะ ท้องฟ้าในเวลากลางวัน จะประกอบไปด้วยวัตถุอะไรบ้างเด็กๆลองมองไปบนท้องฟ้าในเวลากลางวันนะคะ เห็น อะไรคะดวงอาทิตย์และก้อน เมฆเด็กๆก็เขียนชื่อเขามาแล้วก็วาดภาพประกอบด้วยนะคะอย่าลืมนะคะระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะต่อไปนะคะข้อสองค่ะท้องฟ้าในเวลากลางคืนเด็กๆดูจากคลิปวิดีโอแล้วเด็กๆเห็นวัตถุใดบนท้องฟ้าได้บ้างคะ อ่ามีดวงจันทร์ มีดวงดาวแล้วก็มีก้อนเมฆนะคะเด็กๆก็เขียนมาให้คุณครูนะคะแล้วก็วาดรูปมาด้วยนะคะเมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มชื่ออัลบั้มของตนเองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของท้องฟ้าในเวลากลางวันแล้วก็ท้องฟ้าในเวลากลางคืนนั่นเองนะคะเด็กๆก็ได้รับความรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ Kruae ก็มีสอนเรื่องท้องฟ้าในเวลากลางวันแล้วก็ ท้องฟ้าในเวลากลางคืนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์สัปดาห์หน้าเราจะเรียนในหัวข้อของเรื่องดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ Kruae ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
Build it up with iron and steel.